ได้ตัวเดียว
กี่โมงแล้วอ่ะ
<laughs> ปลาอะไรวะปลาขาว
อันนี้กี่โมง
นี่เท่าไหร่อันนี้ประมาณ7 โมง เกือบ8 โมง
อันนี้เบ็ดเพิ่งซื้อออกมาจากร้านเลยนะ
เออใช่ ซื้อที่กรุงเทพ
คันละ
ก็
นี่อยู่บ้าน
พี่อยู่บ้านอังการ มีตัวอยู่ใช่ไหมตัวใหญ่อยู่ใช่ไหม
ก็ยังขึ้นอยู่นี่ตัวเท่านี้แต่วันนั้นมี
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปยิงมันจะไม่ขึ้น
เออ
ใช่บ้าน
แล้วหน้าไปโดนอะไรมา
มันไปทาเล่น
มันเล่นถ่า มันดมเยอะ
พี่ขออันนี้ได้ไหม
ฮะ
เฮ้ยทำไมกุ้งมันถูก5 ตัวกี่บาท 20เหรอ
ตัวนี้ก็ดี มีอะไรได้
อยากได้ป่ะ
ใจอยากได้ก็ดี
เอาไปตัวเดียว ให้ตัวเดียว แรกมาแล้วครับปลาขาวแถวบ้านผม นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้า สวยงามครับอ่างเก็บน้ำแถวหมู่บ้าน สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะพา พี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านมา ตกปลานะครับ ก็นานแล้วฮะที่ไม่ได้ออกหมายนะฮะแล้วก็ ตกปลาเป็นกิจลักษณะนะครับ ก็จะมีไป ลองเหยื่อดูบ้างแล้วก็ลองหมายดูบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้ถือโอกาสได้ มา อ่างเก็บน้ำตรง แถวหมู่บ้านก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิป ให้พี่ๆน้าๆ ได้ดูกันนะครับ หมายนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับตรงบริเวณ แถวบ้านนะครับ อ่างก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ เป็นอ่างเก็บน้ำในชุมชนนะครับกลางใจของในตัวเขตนะฮะเขตชุมชนของตำบลนะฮะ ปลา ผมก็ยังไม่ ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นปลาอะไรนะฮะเพราะว่า ไม่เคยมาตกเลยนะฮะ อาจจะมีน้าๆน้องๆที่เขาเคยตก แล้วก็ได้ถามเขาว่ามี ปลาพวก ปลา ตะเพียน ปลาขาว ปลายี่สกก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาพวกปลาเก็ดฮะ ซึ่ง ผมก็ ไม่ ทราบเหมือนกันเนาะเพราะว่าอย่างว่าคือไม่เคยได้ตกนะครับ มี น้องคนหนึ่ง บอกว่าแกเคยได้ปลากระโห้1ตัวนะฮะไซส์ประมาณ20โลครับ เป็นการใส่ตาข่ายได้ นะครับบริเวณโซนฝั่งโน้นนะฮะ ปลากระโห้ตัวใหญ่ๆเลยแกบอกว่า20โลก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อันนี้เป็นปลาที่มีขนาดตัวใหญ่เนาะแสดงว่าในหนองน้ำนี้ก็มีปลา ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า จำนวน เยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ยินข่าวครับเท่าที่ได้ยินข่าวก็มีประมาณนี้ครับ วันนี้ผมใช้สูตรเหยื่อ ก็จะเป็น ลำนะครับลำสด สัดส่วนครึ่งถุงนะครับ แล้วก็ ข้าวสวยนะครับประมาณ2กรัมหนึ่งนะฮะ ข้าวสวยสุกแล้วนะครับประมาณกรัมหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวนี้นะครับตัวไผ่เขียวนะครับกลับด้านฮะ ไผ่เขียวประมาณครึ่งถุงนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ มะขวิดเข้มข้นนะครับประมาณครึ่งถุงนะฮะ มะขวิดเข้มข้นนะครับประมาณครึ่งถุงนะครับ นี่ครับแล้วก็ผสมเข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไม่ได้เอาถังมาอีกแล้วนะฮะลืม นะครับก็ผสมเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวไปผสมน้ำนิดหน่อยแล้วก็ปั้น ตกกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ ปั้นเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะตีเบ็ดแล้วนะฮะ วันนี้ผมใช้เบ็ด ทั้งหมด5คันนะครับ ก็จะเป็นคันของ Pathfinder นะครับของ Ashino นะฮะ9ฟุตนะครับ9ฟุตนะครับ เวทก็ไซส์ตกปลาเกล็ดนะครับก็ไม่ได้ใช้เวทที่หนักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็รอกก็จะเป็นรอก 4,000 นะครับของ เดียวเคโอครับ 4,000 ทั้งหมดเลยนะฮะ เอ็นก็ใช้ ของ N Load นะครับ น่าจะ30 ปอนด์ 30 ปอนด์นะครับ ตะกร้อก็ใช้ขนาด 3-4 เซน ประมาณ 4 เซนโดยเศษๆนะครับ ส่วนตัว ดวงเบ็ดก็จะใช้ของชินุนะครับ 0.8 กับเบอร์ 1 นะครับ นี่นะ เดี๋ยว เราไปตีเบ็ดกันเลย เมื่อกี้กินแล้วก็ดึงไปแล้วนะฮะแต่ว่ายังไม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมรอดูว่ามันจะอยู่ไหมเดี๋ยวค่อยวัดอีกทีหนึ่ง นะครับ แต้มแรกมาแล้วครับปลาขาวแต่บ้านผมก็เรียกปลาขาว ครับดึงไม่ค่อยแรงฮะ ติดเลย จริงน่าจะติดตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมรอให้มันดึงให้มันติดปลาขาวนะครับแถวบ้านน้าๆเรียกปลาอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ ไซส์ก็ประมาณ ยาวประมาณฝ่ามือนะฮะ ไซส์ทอดครับผม โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับ ตรงเมื่อเช้า
กี่โมง
6 โมง
ได้ปลามัน
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
ได้ตัวเดียว
ปลาอะไร
<laughs> ปลาอะไรวะปลาขาว
อันนี้กี่โมงแล้วเหรอ
นี่เท่าไหร่อันนี้ประมาณ7 โมง เกือบ8 โมง
ฮะอันนี้เบ็ดเพิ่งซื้อออกมาจากร้านเลยเหรอ
เออใช่
ซื้อที่ไหนเนี่ยครับ
ซื้อที่กรุงเทพ
คันละกี่บาท
คันละกี่บาทเหรอคันละ760 บาท
ขายอยู่
แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพง
ขายหรือซื้อต่อคนอื่น
เจ็ดไอ้5 คันก็ประมาณ4,000
4,000
อืม
แล้วถ้า
<laughs>
โม้หรือเปล่า
จริงๆนี่ไปดูเลยยี่ห้อเนี่ยอาชิโน่เนี่ย
10 คัน ถ้า10 คัน
10 คันก็ เดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขก่อน
อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะเขาใส่สายมา
<laughs> เฮ้ยสายซื้อต่างหากซื้อลอกมาต่างหากสายต่างหาก
คันตั้งหาก
เออหมดเยอะเลยว่ะเกือบ6-7 พัน
แถวนี้ม่วงน้อยแถว รู้สึก
<laughs> แถวนี้มีปลาอะไรแถวนี้มีปลาอะไรบ้างอะ
นี่อยู่บ้าน
พี่อยู่บ้านทางกัน แถวนี้มีปลาอะไรบ้าง
ไม่รู้ไม่เคยตก
ในนี้มีปลาชะโด
มีชะโดด้วยเหรอ
นี่อยู่ทางคลอง
มี
จริงเหรอ
ทางนี้
อ๋อแล้วมีปลาอะไร
พวกปลาบึกปลาอะไร
บึกก็มี
บึกมี
ปลากรายทางนู้นเขาพากันล่ากันเต็มอ่ะน่ะ
สวายก็มี นั่นไงปลามันกำลังว่าย
เห็นขวดตรงนั้นนะนั่นน่ะขวดอะไรขาวๆเต็มอ่ะ
เออ
ปลากราย
เขาล่าปลากรายกันนั่นน่ะ
เหรอ
วันนั้น
ปลากรายใหญ่เบ้อเริ่มเลยมันวิ่งลง
เขาพากันเอาเรืออะไรลงเต็มอ่ะ
เฮ้ย
บืนด้วย
มีตัวอยู่ใช่ไหมตัวใหญ่อยู่ใช่ไหม
นี่
มันก็ยังขึ้นอยู่
นี่ตัวเท่านี้เลยวันนั้นมีคน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปยิงมันแล้วก็โยนมันทิ้ง
เอ้า
เขาบอกว่าไม่กินไม่เป็นแล้ว
ไม่ตายเหรอ
ตายไปเลย
เออยิงแล้วไม่เอาไปกิน
ตรงนู้น
แพร่
เขาพากันใส่มวงอะไรกันเต็มเลยแต่ทางนี้ทำไมเหมือน มันเงียบๆมวงน้อย
เออ เนี่ย น้าใส่มาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ยได้ตัวเดียว กินตัวเดียวกินตัวเดียวแล้วก็ได้ตัวเดียว
ปลาตรงนู้นอ่ะแกตกแป๊บเดียวแม่งตกเอาตกเอาอ่ะ
เหรอ ฝั่งไหนวะ
ตรงนู้นพวกยาง
อ๋อฝั่งนู้นนะ
ใช่
นั่น
ฝั่งนั้นก็มวงก็น้อย แต่อย่าตกในฝายก็พอ
อ๋อ
หินเต็ม
เดี๋ยวรอดูสักพักถ้าเกิดเงียบเดี๋ยวย้ายไปฝั่งนู้น
ไม่มันต้องรอช่วงแดดออก
ต้องรอช่วงแดดออก
แต่นี่ฝนตก
ฝนตก
อ๋อคือแดดออกคือปลามันออกหากินเนี่ยเหรอ
ใช่
ไม่ปกติเห็นปกติแดดออกปลามันติดดี
แต่ประมาณตอนนี้ก็กลายขึ้นถึง
อ๋อ เออเออ
กลายเลื้อยเลย
อย่าได้เหมือนกัน
เลื้อยอย่างกับงู
ฉลาดอะไรแค่นั้นก็มีนั่นแหละ
ถ้าทางนั้นเป็นดีระวังปลาบึกเลย
มีบึกด้วยใช่ไหม
บึกก็บึก
แค่หางก็ขนาดนี้
เหรอโอ้โห
มัน
นี่ถ้าเข้าเบ็ดนะนี่มันเลยนะ
หักเลย
งัดมา
ฮะโดดตามมันเลย <laughs> ให้มันลากเลย
กัดปุ๊บกระโดดไปจับเลย
เดี๋ยวนี้
เออ
วันนั้นมันก็ยังขึ้นให้เห็นอยู่ แถวสะพานตรงนั้นน่ะ
นะ
เพราะนั้นมีคนตบได้มาแล้วก็ขาด
แสดงว่ามันอยู่โซนโน่นน่ะดิ
ตอนนู้นแหละเยอะ พวกปลาใหญ่
หางมันไปติดอยู่กับแกลลอนอ่ะคือมันแบบเอาหางไปแปะกับแกลลอนอ่ะโอ้โหหางแดงเจ๊ดเลยลูกปลาอะไร
เออว่ะเดี๋ยวสักพักถ้าเกิดเงียบเดี๋ยวย้ายไปฝั่งโน้น
ไม่แต่ปลาพวกนี้คือส่วนใหญ่มันจะขึ้นให้เห็นตอนเย็นตอนกลางวันมันเห็นยาก
ตอนเช้าๆก็มีนะ
อ๋อ
แต่มันขึ้นน้อย
มันจะโผล่มาหาออกซิเจนน่ะดิ
ตอนเย็นน่ะ ขึ้นพากันขึ้นจนเลย
เมื่อคืนวานเนี่ยนะ ทิ้งไว้สองเบ็ดสองด้าม มันลากไปฝั่งนู้น เออลากตะกั่วเกือบ50 กรัมเนี่ยนะมันลากไปฝั่งนู้นเลยแต่ไม่อยู่
น้าเปิดหน้ารอกไว้เหรอ
เออใช่เปิดไว้ <laughs> ไม่อยู่
แล้วได้ไหม
มันไปติดมันไปพันเนี่ยพันไม้อะไรสักอย่าง
แล้วเอาขึ้นได้ไหม
ขาด
ขาดเลย
มันขาดมันไม่อยู่
ว่ามีปลาทั้งนั้น
อ้าวแสดงว่ามาตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ทิ้งไว้ไงตกตอนเย็นแล้วก็ทิ้งไว้สอง
ลูกใหญ่ขนาดไหน
สอง สองไอ้สองด้าม50 กรัมก็ใหญ่นะนี่เท่านี้ หนักเลยนะมันลากไปแสดงว่ามันตัวใหญ่อะ
ไอ้ถ้าไม่ปิดหน้าเราก็คงไปทางนี้เลย
เออไปแน่นอน
ไม่เปิด
ลองดูไงว่ามันมีหรือเปล่ามันจะอยู่
น่าอยู่บ้านอังกฤษ
นี่ตีตะกร้อหรืออะไร
และ
ตะกร้อ
งวนก็ตะกร้อ
นั่นรู้จัก
เออมันตะกร้อ
คนชื่อจักร
ปลาอะไรเล่นน้ำตรงนั้น
ตรงบ้านไออาร์ตอ่ะ
อ๋อไม่รู้จักว่ะ
ไอ้ตรง แถวที่ส่งไปรษณีย์เหรอ
โซนนู่นน่ะนะใช่ไหม
ทางนู้น
ทางนู้นเลยเหรอ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวไป ลากไอ้บึกกัน
อันนี้แม่งไปตกเบ็ดค้างคืนแม่งเจอปลาใหญ่เบ็ด เชือกขาดเลย
เนี่ยไม่กินอ่ะกินดูด้ามเดียวแล้วก็เอาขึ้นละตัวหนึ่ง หลังนั้นก็เงียบเลย
ตัวแค่ไหน
นู้นป
ฮะ
ลาอะไรปลาขาวมั้งป
ไปแล้ว
ลากระมัง
ปัน ฝากไว้
ถ้าอยากได้พวกปลาฉลาดมีพวกไส้เดือนอะไรเงี้ย
ไส้เดือนเหรอนะ
เออ
อ๋อ
ถ้ามีก็เอาไปนั่งตกเห็นไอ้ต้นก่อนอะไร โค้งข้างหน้านู่นน่ะที่มัน
ไหนนู่นๆนะ ข้างๆนะใช่ไหม
นั่นน่ะที่มันเป็นต้นยูคาหันหน้ามานู่นน่ะนั่นแหละ
อ๋อ พวก พวกปลาขะแยงปลาอะไรพวกนี้บ่
เออปลากระทิงตอนนั้นได้ตัวเบลอเลย
มีกระทิงด้วย
ใช่
เหรอ
ตอนนั้นมีคนไปตก
สิ่งแดง
เขาได้ปลาฉลาดตัวเบลอเลยแถวนั้นน่ะ
เดี๋ยวระวังนะในนี้มีงูใหญ่มาก
เออว่ะน่าสนใจว่ะ
ตอนกลางคืน หายิงไหม
ใครยิงกิน
นี่
ใหญ่แค่ไหน เอ้ยทำไมเขาต้องถ่ายรูปด้วยเนี่ย
เดี๋ยวลองดู
เห็นไหม
เห็นไหมน่ะ3 โลน่ะ
3 โล
สิ่งที่คิดไง
ความเป็นจริง
พี่ดูคันก่อนเฮ้ยพี่ลองกี่บาทนะพ่อ
ลอก200
พี่เราเดียวกันเลยแล้วสีก็เดียวกันเลย
200 กว่าบาท
ซื้อที่กรุงเทพ
อย่าไปจับระวังปลาลากแล้วมันติดไปด้วยนะ นะเอาไม่อยู่นะ
ว่ายน้ำยังไม่เป็นเลย
คันยาวมากเลยอ่ะมันเหมือน
9 ฟุต9 ฟุตก็ 240 เซน
ถ้าทำไมละ ทำไม
ถ้าสั่งขี้ริ้ว 2.5 นี่คือยาวแค่ไหน
อันนี้กี่บาท พี่ทำไมมันเหมือนกันนะ
2.5 ก็ประมาณ9 ฟุตนี่แหละ8 ฟุต9 ฟุต8 ฟุต
ประมาณนี้เหรอ
เออใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
พี่ ลากเหมือนกันเลย
แล้วถ้า7.5
เชือกก็เหมือนกันเลย
7
ยาว
ดัง
7.5มันเป็นฟุตหรือเป็นอะไร
ไม่มันเขียนว่า 7.5
เป็นฟุตเนาะ อ๋อจุดห้าก็เป็น7 ฟุตครึ่ง ใช่ใช่ ประมาณ180เซน
อันนี้พี่เพิ่งมาทำเหรอ
ใช่นะปักไว้ ปักไว้ใครอยากมาตกก็ได้ปักไว้ให้ตกแหละ
แล้วส่วนใหญ่เขาทำแล้วบางคนก็ไม่รื้อนะไอ้เด้
ก็เอาไว้ใครมาก่อนก็ตกได้เลยไม่ได้ห่วงปักไว้แต่ว่าอย่าถอดแล้วกันเอาจอยใช้นี่แหละ
ขโมยเลย ถ้ามีคนมาส่งแล้วก็
ใช้เหล็ก
อืมใช้เหล็กอย่างดีเนี่ยเหล็กเสียบไม้ไผ่
จะเอามา
เดี๋ยว
แล้วก็ต่อเข้าไปเลยเอา
จากบ้านเลย
ช่วงฝนเข้าก็เละเลย
มาจากบ้าน
แป๊บเดียวล้มอ่ะ
<laughs>
อะไรนะ
บางที่ก็ล้มไปเป็นเลย
น้ามาขโมยกลับบ้านนะ
ฮะ
เอากลับบ้านนะ
ขโมยอย่าขโมยนะยังไม่ได้ปลากินเลย <laughs> ได้ปลาก่อน
อุ้ยอันนี้มันเสื้ออะไร เฮ้ยผมดูกันเอง เฮ้ยมีกุ้งด้วย
มีละมีเออมีเนี่ย
เอ้ยนี่ไงกุ้งเลยพี่เลย
อ่ะ
ไม่
ขอหน้าแก
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ เคยตกที่ไหนบ้าง
มีอะไรหล่น นะตกที่สมุทรปราการ
น้าขอกุ้งได้ไหม อันนี้คืออะไร
ฮะ ขอกุ้งอ่ะ
ขอกุ้ง
เดี๋ยวน้าไปซื้อตลาดให้
ไม่
ตัวกี่บาท กุ้งตัวกี่บาทครับ
<laughs> เอาไปเลยเอาไปเลย
กุ้งตัวกี่บาท
ไม่แน่ใจว่านะซื้อรวมซื้อเป็นแพ็ค
อันนี้มันคืออะไร
ทุน
ไฟ
ขึ้นไฟเหรอ
เออไฟเวลาตกกลางคืน
นี่ไง
เจ็ด
ตกกลางคืนนะไม่ได้ซื้อเยอะนะซื้อมา10
แล้วนี่
อันเองถ้าเยอะเดี๋ยวแบ่งให้
ตัวละกี่บาท
อันนี้มันตัว
ตัวละ10 บาทเหรอ
แบบนี้
เออ10 บาท
ซื้อมาจากไหนอะ
20ละ
ถ้าได้แบบตะกั่ว
ซื้อในอินเทอร์เน็ตไงใน Facebook
ได้คือแบบสั่งพร้อมคันเลยหรืออะไร
เนี่ย ร้านมามีแต่อันแพงๆเลยเด้อ
แยก แยกซื้อ
หน้าโรงเรียนนะ
นะ
หน้าโรงเรียนผม
มีปะ
ก็มีของพวกนี้อยู่แต่มันเป็นตะกั่ว
มีแต่พวกเรือปลอมแล้วก็กระดิ่ง
อ๋อ
โอ้
อืม
ตะกั่วประมาณนี้บ่
ก็มีกระดิ่งแล้วก็มีพวกกุญแจ
ตะกั่ว
ไอ้ตัวจะปวดมานี่
ตะกั่วไม่ได้เอามา
ไอ้กระดิ่ง
คือ ตะเออเนี่ยตัวนี้แหละเนี่ยดูดิมันลากไปอ่ะไม่ใช่น้อยน้อย
อุ้ยหนักนะ
เออมันลากไปฝั่งโน้นนี่ลากไปฝั่งโน้นเลย
ปลาขาวน้อยยังล่างไม่ไปเลย
พี่ยังมาเล่น
ก็ถืออยู่ไหน
หนักอยู่
ถือเกือบจะไม่ขึ้นหมดแล้ว
เออ
ใช่บ้าน
แล้วหน้าไปโดนอะไรมา
มันเล่นถ่าน
มันไปทาเล่นทา
มันดมเยอะพี่
แสดงว่าคุณชอบเอาถ่านนะดิ
มันลอยไหมพี่มันลอยไหมเนี่ย
ลอยลอย
ตั้งเหรอ
ลอยมันเป็นฝาปิดมันมีสุญญากาศอยู่มันจะลอย ลอยน้ำนะ
ไม่คือ มันจะลอยแบบแนวนี้หรืออย่างนี้
ไม่แน่ใจอ่ะไม่เคยนี่ยังไม่ได้ลองเลยปกตินะใช้
พี่อันนี้กี่บาทแล้วเนี่ย
ติดกับ คันเบ็ด
กุ้ง เขาว่าเขาซื้อรวม
มันเป็นแพ็คอะ5 ตัว 20 บาทหรือเปล่า25 บาท
ไม่ถูกอ่ะ
ซื้อที่ไหน
กรุงเทพ
โอ้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ได้หรอ
อยู่แถวไหนเนี่ยครับ
อุปกรณ์
อุ้ย
แล้วนี่พี่อยู่แถวไหน
เนื้อ
เนื้อกุ้ง
เอ้ยมันมีอะไรเข้าแบบวะ
กุ้งเหรอ
เออกุ้ง
พี่อยู่แถวไหน
กุ้งสด
กรุงเทพ
หมุดปราการ
สมุทรปราการฮะตกลงอยู่จังหวัดไหนกันเนี่ย
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงนี่ได้ไง
หมุดปราการ
มาอยู่บ้านนะ
เอาขี่มาถึงบ้านนอก
พี่มาอยู่บ้านเหรอ
เงียบเนาะ เงียบอะปกติตกอยู่แถวนั้นนะโหไม่ใส่
ที่ไหนเหรอ
วัดใส่วัดอย่างเดียวเลย คลองแถวสมุทรปราการ ปลานิลเนี่ยเป็น10-20 โลอะ
ตรงนั้นมันปลาใหญ่มากอุ้ยมันวิ่งมาอีกแล้ว
ปลาชอบวิ่งเข้าอะไรนะ
ไม่ใช่ปลากระตูนหรือมั้ง
อ๋อ ปลาเข็ม
พี่ขออันนี้ได้ไหม
ฮะ
ไม่ทำไมกุ้งมันถูกอ่ะ5 ตัวกี่บาทนะ 20เหรอ
ตอนนี้ก็ดี ส่ง
มีอะไรได้
อยากได้บ่เอาไปตัวเดียว
ใจอยากได้ก็ดี
เออ
ให้ตัวเดียว
มา
พอน้าไม่ได้ซื้อมาเยอะ
อยากได้ด้วย
ฮะ
อยากได้
อุ้ย
กุ้งมันมาเดียวมันมีแต่ของ
พี่ตะโกะอันนี้กี่บาท
ก็บอกว่า
ก็ว่า
แพง
สี่ตัว20 บาท25 บาท
ตัวละ5เท่านั้น
แล้วถ้าหนึ่งตัว
5 บาท
หนึ่งตัวก็
มันขายถูกจังวะคิด
ไม่รู้อะ
อันนี้ซื้อจากกรุงเทพหมดเลยเหรอ
ว่าแพง
ใช่
อันนี้มาเมื่อไหร่มาจาก
มานานแล้วอาทิตย์กว่าแล้ว
แล้วก็กลับเหรอ
เออไม่กลับอยู่นี่
ปลาเริ่มมาแล้วตรงนู้น
กลับเย็นหน่อยนะ
ฮะ
ได้กลับเย็น
ตอนไหน
กลับ
ไม่ถึงกลับบ้านนะ
ไม่กลับสมุทรปราการ
ยังไม่ได้ใจอ่ะยังไม่ได้คิดเลยมาตกปลาก่อนเอาให้ได้ตัวใหญ่ก่อนค่อยกลับไม่ได้ไม่กลับ
นั่งตู้
<laughs> ไม่ได้ไม่กลับ
แล้วถ้าไปตกแถวนั้นก็ระวังมวงแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่มันจะตีไกล
โอ้ตอนนั้นไปตกก็ดีอะไม่เจอ
พี่ ตีไปไกลไหมตรงเนี้ย
เขาใส่มวงอะไรกันใต้
ไม่ได้ตีไกลนะตีแถวๆประมาณ20 เมตร เพราะว่า ไม่ได้อ่อยเหยื่อก็เลยไม่อยากตี
ปกติไม่อ่อยก็ดีเลยนะ
ไม่อ่อยมันไม่ค่อยเข้า มันต้องอ่อยก่อนให้ปลามันมา
ว่าตานั้นน่ะแกนั่งตก แกตกกระสุนไม้เดียวแกตกเอาตกเอาเลยตรงนู้น
แก ตกประจำแล้วเคยเห็นอยู่เมื่อปีที่แล้ว แกตกประจำคราวนี้ปลามันก็เลย
มันเหมือนกระดิ่งปอกคอแมวเลย
มารวมกันเนี่ย
เออเหมือนจริง
ไม่มีเสียงด้วย อันนี้ก็จะใส่ลงน้ำไปเลยเหรอ
โอ้
มันกระดิ่งปอกคอแมวมาก
โห ถ้าใส่ลงน้ำไปมันก็จมเลย
พี่เราทำไมไม่หากล้องอ่ะแล้วก็ใส่เวี่ยงลงไปเราจะได้รู้ว่ามัน
เจอเจ้าถิ่นมาเยี่ยมเยียนนะครับ ซัก ถามกันน่าดูเลยนะฮะโห <laughs> ก็ เห็นเด็กแล้วรู้สึกคิดถึงสมัยเด็กเนาะ ตอนวันหยุดก็ ปั่นจักรยานเที่ยวตกปลานะครับ เมื่อกี้ก็โดนไป2อย่างนะฮะ คนหนึ่งก็ขอ กุ้งปลอม อีกคนหนึ่งก็ขอทุ่นไฟนะครับ ก็เลยแบ่งไป เด็กน่าจะเคยตกปลาอยู่ครับ มาสอบถามเรื่อง คันเบ็ด ราคาเท่าไหร่อะไรขนาดยังไง ก็ น่าจะเคยตกปลาอยู่เนาะ ก็เลยบอกไป โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาเข้าแค่ตัวเดียวนะครับ กินตัวเดียวแล้วก็ได้ตัวเดียวนะฮะ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่าเป็นจาก อะไรนะครับ แต่ถ้าว่าเหยื่อเราไม่ดี ก็ ผมก็เคยใช้สูตรนี้ตกที่คลองแถวที่ทำงานเก่านะฮะก็ได้นะครับ ได้เยอะด้วย แต่พอมานี่ไม่มีปลากินนะครับ หรืออาจจะเหยื่ออาจจะไม่ดีพอ เพราะว่าเหยื่อผมก็ผสมเองนะครับ ไม่ได้ใช้ เหยื่อตามตลาดนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้อีกสักพักก็คงต้องยกกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปหาร้านค้านะครับ ซื้อปลากระป๋องกินนะครับ กินแห้วนะฮะ มีหลงมาตัวหนึ่งนะครับ ปลาขาวตัวน้อย ตัวน้อยเดี๋ยวปล่อยดีกว่าครับ ให้เขาโตดีกว่า เราค่อยใช้เป็นอาหารเนาะ กิน เล็กไป ปล่อยเขาโตก่อนเนาะ ครับ ยังอยู่ยังไม่ตายนะฮะ จะปล่อยกันเลย นี่ครับ เป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ ในเขตหมู่บ้านนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาใหม่นะฮะ ก็จะเตรียมตัวมาใหม่อีกรอบนะครับ ซ้ำหมายเดิมนี่แหละฮะ เผื่อจะมีปลาเข้ามานะครับ ก็จะตีเรื่อยๆครับ เพราะว่าอ่างค่อนข้างใหญ่เนาะ ปลาก็มันอยู่หลายที่เนาะ ลมดีครับตอนนี้ อากาศก็ยังครึ้มๆอยู่ฮะ ลมดี อากาศสดชื่นครับ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนในตัวนะฮะ อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็ถือโอกาสมาข้างนอกครับ ออกไม้ครับ ชมบรรยากาศพักผ่อนไปในตัวนะครับ นานาท่านได้อยากจะมาก็สามารถมาได้ครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ เขตอมรินทร์ครับ อมรินทาวารีนะครับ ตำบลโคกยางครับ อำเภอปราสาทนะครับ กดพิกัดเข้ามาเลยนะฮะ อ่างเก็บน้ำโคกยางนะฮะ บาร์นี้ผมจะตั้งไว้ตรงนี้แหละฮะ เอาไว้ให้นานามาตกกันได้ครับ ก็ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะฮะ ขอให้ตกแล้วก็อย่าเอากลับนะครับ <laughs> ก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละฮะ ให้ทุกท่านได้ใช้กันเนาะ ครับ ก็ทำไว้ให้ใช้กันนะครับ โอเคครับ ผมอาจจะต้องยกกลับนะครับ ถ้าไม่ได้ปลาอีก สักพักก็คงกลับนะครับ วันนี้ก็น่าจะแห้วนะครับ ก็ไม่ได้ปลาไซโบโบให้พี่ๆน้าๆได้ดูกันเลย ช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยดีครับ เดี๋ยวจะพยายามทำผลงานให้ดีครับ จะได้มีปลามาโชว์นะครับ แล้วก็จะได้ปลากลับบ้านนะครับ ไม่ต้องซื้อเขากินฮะ ช่วงนี้ก็ต้องซื้อเขากินไว้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านนะครับที่เฝ้ารอนะครับเนาะครับ แล้วก็ FC ใหม่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับผม วันนี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะฮะโอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ รอดเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว